ความสมบูรณ์งดงามของธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร สายธารน้ำไหล เสียงนกกาขับกล่อม อันสื่อได้ถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศเป็นสิ่งที่เชื่อแน่ว่า ทุกคนนั้นใฝ่ฝันหา แต่นับวัน ภาพบรรยากาศเหล่านี้ยิ่งหาดูได้ยาก เพราะการพัฒนาต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อมนุษย์ ดังจะเห็นได้อย่างชัดเจน จากการที่นกกระเรียนได้หายไปจากแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของประเทศไทย นกกระเรียน นกเกลียน หรือนกเขียน เป็นคำเรียกชื่อนกกระเรียนพันธุ์ไทยในภาษาเขมร ในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของไทยส่วนใหญ่ เรียกนกชนิดนี้ว่า นกเขียน เพราะนกกระเรียนชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำ เช่น หนอง บึงทะเลสาบ บางครั้งพบตามทุ่งนาที่มีน้ำขัง อาหารได้แก่พืชและสัตว์ ต้นอ่อนของพืช ปลา ปู หอย แมลง จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมนกกระเรียนจึงหายไป นกกระเรียนมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Grus antigone ปัจจุบันพบสามชนิดย่อยได้แก่ Grus antigone antigone พบในประเทศอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ ซึ่งเป็นการสำรวจพบนกกระเรียนครั้งแรกของโลก สอง Grus antigone sharpii พบในประเทศพม่าและอินโดจีน สาม Grus antigone guillia พบในออสเตรเลีย นกกระเรียนมีจำนวนน้อยลงมาก ซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่สามารถพบได้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงจีน อินเดีย และออสเตรเลีย ปัจจุบันพบเพียงบางประเทศเท่านั้น เช่น กัมพูชา เวียดนาม และเมียนมาสำหรับประเทศไทย นกกระเรียนเคยพบอยู่ทั่วประเทศ จากบันทึกของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ว่าถึงการพบเห็นการทำรังวางไข่ ของนกกระเรียนพันธุ์ไทยของจังหวัดนครราชสีมา แต่หลังจากนั้น สี่สิบ ปี นกกระเรียนก็เป็นนกหายากของประเทศไทย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีผู้พบลูกนกกระเรียนในธรรมชาติสองตัวสุดท้าย บริเวณเขตชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ จากจำนวนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว และไม่พบในธรรมชาติ ทำให้นกกระเรียน ถูกจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนตามพรบ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไอ ยู ซี เอ็น จัดสถานภาพ มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ และถูกจัดเป็นสัตว์ในบัญชีสองของอนุสัญญาไซเตส นกกระเรียนเป็นนกที่มีลักษณะลำตัวสูงยาว คล้ายกับนกกระสา แต่จะแตกต่างกันที่ขนาดและท่าบิน โดยนกกระเรียนมีขนาดใหญ่กว่า และเวลาบินคอจะยืดตรงไปข้างหน้า ขาเหยียดตรงไปข้างหลัง ทำให้บินได้เร็ว และบินได้สูงมาก นกกระเรียนที่พบในประเทศไทย มีลักษณะลำตัวสูงยาว โดยเฉพาะส่วนลำคอและขาจากปากจดหาง ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าถึงเก้า กิโลกรัม ขณะยืนชูหัว มีความสูงจากหัวถึงเท้ามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ขนลำตัวและขนปีกส่วนบนมีสีเทา ส่วนขนปีกด้านล่างมีสีขาว เฉพาะบริเวณขนปลายปีกที่มีประมาณ สิบเอ็ด เส้น จะมีสีดำหรือสีเทา มีปากยาว และกระหม่อมมีสีออกสีเขียว บริเวณหัวจดถึงคอ ส่วนปลายเป็นแผ่นหนังสีแดงไม่มีขน และแต้มด้วยสีเนื้อหรือสีน้ำตาล บริเวณด้านบนสุดของหัว มีหางสั้นส่วนขา รวมถึงนิ้ว มีสีแดง มีขาเพรียวยาว มีนิ้วสี่นิ้ว มีนิ้วด้านหน้าสามนิ้ว ด้านหน้านิ้วไม่มีผังผืด และด้านหลังหนึ่งนิ้ว ที่อยู่สูงกว่าสามนิ้ว เล็บมีลักษณะทู่ นกกระเรียนทั้งตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะลวดลายที่เหมือนกัน แต่ขนาดตัวผู้จะใหญ่กว่า สำหรับชนิดนกกระเรียนที่พบในแต่ละประเทศจะมีลักษณะแตกต่างกัน เมื่อได้ศึกษาพฤติกรรมและการดำรงชีพของนกกระเรียนพบว่ามีพฤติกรรมอยู่อาศัยรวมกันเป็นกลุ่ม ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว ขึ้นกับจำนวนของฝูง สื่อสารด้วยการส่งเสียงร้องดังในการจับคู่ การประกาศถิ่นอาศัย การข่มขู่ศัตรู หรือร้องเตือนภัยด้วยการกางปีกแหงนหน้า และชูคอขึ้นส่งเสียงร้องดัง ร่วมกับการกระโดดไปมา ซึ่งตัวผู้จะแสดงพฤติกรรมส่งเสียงร้องมากกว่าตัวเมีย การเกี้ยวพาราสีของนกกระเรียนเป็นพฤติกรรมเฉพาะกลุ่ม โดยนกเพศผู้จะส่งเสียงร้อง โดยการยืดคอ เงยปากสูง พร้อมทั้งกางปีกยกขึ้นเหนือระดับหลัง ในขณะที่เพศเมียยืนหุบปีก เงยปากไปข้างหน้า และเปล่งเสียงสั้นๆ สองสามครั้ง เพื่อประสานตอบรับของนกเพศผู้ หลังจากนั้น นกเพศผู้จะตบเท้า และบินกระโดดไปรอบๆคู่ของมัน พร้อมทั้งผงกหัวขึ้น เพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้นกเพศเมีย แสดงท่าทางเดียวกันในการตอบรับ นกกระเรียนสามารถเข้าสู่วัยผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุประมาณ สามถึงห้า ปี โดยตัวเมียจะเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยกว่าตัวผู้ การผสมพันธุ์จะเริ่มในช่วงฤดูฝน เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และจะวางไข่ในช่วงปลายฤดูฝน พฤติกรรมการจับคู่ของนกกระเรียนในธรรมชาติ เป็นที่น่าสนใจ โดยมีการจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียว และจะจับคู่กันตลอด จนกว่าอีกฝ่ายจะตายจาก หากตัวใดตายจะไม่มีการจับคู่ใหม่ รังของนกกระเรียนจะถูกสร้างเฉพาะฤดูวางไข่เท่านั้น โดยทั้งตัวผู้และตัวเมียจะร่วมกันสร้างรังหลังการผสมพันธุ์แล้วไม่กี่วัน รังที่สร้างจะใช้ลำต้นพืชที่หาได้บริเวณแหล่งอาหารมากองรวมกัน บนพื้นตามขอบหนองน้ำ เกาะกลางน้ำ หรือบริเวณหญ้ารกกลางน้ำที่มีหญ้าหรือต้นพืชรกปิดบังรอบข้าง ขนาดรังกว้างเป็นวงกลม ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ตามขนาดลำตัว หลังสร้างรังเสร็จ ตัวเมียจะวางไข่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ฟอง แต่ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สอง ฟองต่อตัว ลักษณะของไข่กลม สีขาวนวล มีลายจุดหรือลายแต้ม มีขนาดไข่ หกสิบสี่จุดเก้า มิลลิเมตร คูณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า มิลลิเมตร ระยะการฟักไข่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน ลูกนกที่ฟักออกใหม่ จะมีขนสีน้ำตาลทองตัว และจะค่อยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และผัดขนจนมีสีเหมือนตัวเต็มวัย ตามระยะการเติบโต โดยในระยะแรก ลูกนกจะอาศัยอยู่บนรัง และบริเวณใกล้เคียง โดยได้รับอาหารจากพ่อแม่นก และเมื่ออายุ สองถึงสาม เดือน ขนปีกจะงอกเต็มที่ จนสามารถบินได้ ซึ่งจากลูกนกสองตัว มักจะรอดชีวิตถึงวัยนี้เพียงตัวเดียว และจะแยกตัวพ่อแม่เข้าร่วมฝูงเมื่ออายุประมาณ เก้าถึงสิบ เดือน ภาวะเสี่ยงที่เป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้นกกระเรียนมีโอกาสสูญพันธุ์มากที่สุดคือ การกระทำของมนุษย์ได้แก่ การบุกรุกทำให้เกิดการสูญเสียระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกกระเรียน และการทำเกษตรกรรมที่ใช้สารเคมีทางการเกษตร ประกอบกับพฤติกรรมการจับคู่ สืบพันธุ์ และการดำรงชีพดังกล่าว เห็นได้ว่าอัตราการขยายพันธุ์มีน้อย มักมีลูกนกมีชีวิตรอดเพียงหนึ่งตัวต่อคอกต่อปีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เราต่างอยากเห็นนกกระเรียนไทย สามารถอาศัยในประเทศไทยได้อีกครั้ง ดังโครงการปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติ บริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำสนามบิน จังหวัดบุรีรัมย์ เพราะนั่นเป็นการสะท้อนว่ามีความสมดุลทางระบบนิเวศเกิดขึ้น